ดาราสาวเคลียร์จริงไหมแม่เรียกสินสอดว่าที่เจ้าบ่าว300ล้าน ดาราสาวแก้มบุ๋มปรียาดามานั่งพูดคุยถึงเรื่องราวชีวิตก่อนจะเตรียมแต่งงานกับหวานใจหนุ่มรูปหล่อพีทกันตพรหานพาณิชย์ทายาทเจ้าของโรงพยาบาลชื่อดังในรายการซานิเบาได้เบาซึ่งในบางช่วงแก้มบุ๋มได้ตอบคำถามเกี่ยวกับสินสอดที่แม่ลีเรียกจากพี่พีทสูงถึง300ล้านว่าจริงหรือไม่ซึ่งแก้มบุ๋มก็ตอบว่าแม่เอาสินสอด300ล้านจริงไหมเอาสัก500ล้านบาทได้ไหมคะให้มันจบจะได้เลิกทำงานหนูไม่ขอ500แต่หนูขอ70ล้านพอหนูคิดไว้แล้วว่าหนูไม่ต้องทำงานแล้วชีวิตหนูใช้ชีวิตไปเรื่อยๆจนตายแต่ไม่ได้ขอเขาจริงๆนะคะพร้อมกับหัวเราะเขาอยากจะให้เท่าไหร่ก็ทำเพราะเขาทำบ้านก็เยอะแล้วแต่ก็ขอบ้านเป็นชื่อหนูก็ดีเหมือนกันนะงานแต่งยังไม่ได้เตรียมอะไรเลยค่ะพี่พีทส่ง list งานแต่งมาให้ว่าจะต้องมีอะไรทุกวันนี้ยังไม่ได้เปิดดูเลยตอนนี้สิ่งที่ทำอย่างเดียวคือบอกพ่อบอกแม่ว่าไป list รายชื่อแขกมาว่ามีใครบ้างน่าจะแต่งกลางปีหน้าแต่ก็ยังไม่เคาะวันอยู่ดีส่วนเรื่องลูกอยากจะมี4คนแต่เขาบอกว่าขอแค่2แต่เดี๋ยวค่อยไปต้อเอามีให้ฉ่ำๆไปเลยจะได้ไม่ต้องมานั่งคิดเรื่องอื่นให้วุ่นวายแต่ยังไม่ได้มีทันทีนะขอเว้นไปสักปีก่อนขอใช้ชีวิตก่อนเพราะในชีวิตนี้ยังไม่เคยอยู่กับผู้ชาย24ชั่วโมงเลยขอลองดูก่อนว่าสภาพจะเป็นยังไงบ้างเราอดทนกันมาถึงขนาดนี้แล้วจะอดทนอีกสักนิดได้ไหมเราไปก็ไปได้แต่เขาเป็นผู้บริหารแล้วคนก็จะพูดว่าไปนอนกับนางดาราคนนั้นมาแล้วถึงจะว่าเป็นว่าที่ภรรยาแล้วแต่ก็ยังไม่ได้เป็นนี่คะคือไม่ได้รักนวลสงวนตัวขนาดนั้นหรอกเราอุตส่าห์วางตัวมาดีมากพ่อแม่เขาก็เอ็นดูเราก็วางตัวต่ออีกสักนิดหนึ่งมันคงไม่เป็นไรหรอกถ้าเราเลือกที่จะแต่งงานกับคนนี้ต้องอยู่ด้วยกันไปอีกสัก 20-30 ปีเดี๋ยวก็เหม็นหน้ากันไม่ต้องรีบ